พ่อแม่พี่น้องเข้า
สวัสดีค่ะพบกับช่องแก้มปนัดดาลำเพลินโชว์ Official ค่ะพ่อแม่
มาร่วมทำบุญสร้างบุญสร้างกุศลเอาราศีใส่คนเอากุศลใส่คน
ตอนนี้เราอยู่ที่หน้างานนะคะ
อามันต่อมันเติมมันเสริมบารมีต่อให้ได้เป็นเศรษฐีมั่งมีเงินทอง
บ้านหนองแวง บ้านหนองแวงตำบลพะยืนจังหวัด
ต่อให้เงินไหลกองทองไหลมาขอให้ได้เงินหมื่นขอให้มีเงินแสนขอให้รวยเงินล้านการงานก็ขอให้เจริญก้าวหน้าทางการค้าก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองรุ่งเรือง
เอ้ย บ้านหนองแวงตำบลหนองแวงอำเภอพะยืนจังหวัด ขอนแก่น มาสการหลวงปู่รูป วัดป่า
นะครับผมขอประชาสัมพันธ์นะครับ
โอ้ยกล่องคือหมอก
ประชาสัมพันธ์เจ้าภาพที่จะถวายจตุปัจจัยอีกรอบหนึ่งอีกครั้งหนึ่งในวันที่
อะไรนะ อะไรค่ะ
ยี่สิบเก้า
อ๋อ เห็นห้องน้ำละ
ธันวานะครับ
ก็คือหนูมาอาบน้ำค่ะพ่อแม่ตอนนี้
ซึ่งวันที่สามสิบนั้นก็จะประชาสัมพันธ์อีก ซึ่งวันนี้เอาวันที่ ยี่สิบเก้า ก่อนนะครับที่ประชาสัมพันธ์บ่อยๆก็หวังอยากจะให้คุณพ่อคุณแม่ที่จับจองเป็นเจ้าภาพให้ออกมาถวายของกับตัวท่านเอง
อาบได้ปะวะ
ไปพระคุณเจ้าเองนะครับบุญกุศลเราตั้งอกตั้งใจเราทำบุญด้วยความตั้งใจทำบุญด้วยจิตเลื่อมใส ทำบุญด้วย
อาบน้ำพ่อ
ให้เราออกมาถวายกับมือเราเองนั้นจะเกิดอานิสงส์อันยิ่งใหญ่
ได้แล้ว โอ้ยน้ำคือเขียว
จะเกิดบุญเกิดกุศล
น้ำคือสีเขียว
แม่ ทำให้สุนทรแม่ทำให้เทพรูป
ห้องยังก็ค่ะ
แม่พ่อปู่ศาสนา สุริยันแม่เงินจันทร์สนดา
ที่ใส่พ่อ
แม่อาแสงแสง แม่วาสนาแม่สมคิด ถวายน้ำกันแม่เพ็ญศรี
มันออกบ่ล่ะพ่อ
สุมา แม่ที่พลพันธ์สุสุกันแม่สุภาพรแดงครูพ่อสุชาติให้เจริญสุขกัน แม่มารุวันชัย
คือไหลซ้ำเนี่ย
แม่สุริโยจิโต นะครับนี้จะได้ถวายทอง
อ้าว
พระคุณเจ้า
คนเดียว เดี๋ยวดูเบื้องห้องนี่กัน
ในค่ำคืนนี้
น้ำมันบ่เป็นตา มันมีห้องน้ำซ้ำนี่บ่พ่อ
เข้าพิธี
เออใช้ตะผับ
เข้าพิธี
ไอห้องน้ำมีแค่นี้ไหมคะ
ทุกคนจะเกิดปิติ
อ๋อ
ตัวเรา
เออ เออ โอเคค่ะ เพิ่นก็บ่แม่นคนบ้านนี่
ดีในความเดียวกันนี้เราได้เข้า
น้องสาตั้งหลังหลังวัดน้องสาหลังวัด
ก็ถือว่า
ไปต้องโตนสาวว่าพ่อหนูว่า
ไปบางนึงเลยบางนั่นนั่นก็ได้น่ะบางบางคนนั่งกินเขาอยู่นั่นน่ะบางคนจะขั้วน่ะมันมีบางนึงอยู่
เรื่อง
ด้วย
แล้ว
อยู่พูดมันสิไหลอีกว่าล่ะพ่อหนูบ่แม่นหนูได้ย่างกลับมานี่อีกว่ะ
บางคนจะลกขั้วกินนี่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 พวกนี้
อ๋อ เห็นอยู่หนูเห็นอยู่
ให้เงินทอง ให้
แต่ว่าเป็นต้นน้ำหนอนเหรอ
<laughs> น้ำอยู่นี่บ่เป็นตาอาบแม่พ่อ
จะนำทางให้เราตั้งแต่เรื่องราวที่ดี เรามาทำบุญกัน
พ่อน้ำบ่เป็นตาอาบ น้ำมัน อันนี้แหมน้ำมันบ่ไหล
เจ้าของถังกับยิ้มกับพ่ออาบดอกไปขอมันซื้อซื้อน้ำมันอาบ
โอ้โห จ้าจ้า ขออนุญาตถามจ้ะไอห้องน้ำมีสองหม่องบ่ค่ะ น้ำมันบ่ไหลพ่อ พ่อพ่อกับพ่อเพิ่น
น้ำบ่น้ำใส่ไหลบ่ไหล
น้ำอยู่นี่ค่ะ มันไหลน้อยเดียว มันไหลค่อยๆ อันนี้เพิ่นนั่งเฮ็ดหยังกันน่ะ
อ่าสาธุสาธุ นะครับขออนุโมทนาบุญศรัทธาไทยใจเกิดแล้วมาถึงแล้วนะทางฝั่งกุศล
จ้ะ
ต่อ
หนูกำลังไปเบิ่งอ่ะ
นั่งต่างทุกคน อีกอันวันต่อไปไปเป็นโย
คือมานั่งสมกันอยู่นี่ ใช้ละห้องน้ำ อันนี้คือย่างน้ำหาห้องน้ำได้เลยค่ะ <laughs> ตาเอ๋ น้ำไหลไหม
ไหลค่ะเตงแต่มันจะมีห้องน้ำโซนนู้นอีกหลังสอยดาวไม่โอเค
ไม่สะอาด
ตอนนี้ก็เหมือนเหมือนกันเตง
<laughs> เบิ่งน้ำกันเด้อ ถามว่ามันน้ำมันน้ำมันเขา อยู่ตรงนู้นน้ำมันมันน้ำมันโดนอะไรไม่รู้ค่ะพ่อแม่อยู่ในถัง มันอยู่มันอยู่ในบ่อเนาะแล้วหนูไม่กล้า อาบ แล้วก็ประตูก็เป็นหูปอง อันนี้คืองานวันนี้นะคะพ่อแม่อยู่ที่ เอ้ยเหี้ย
อ่ะบอก
อาบอาบอาบ
แต่ตรงนี้น่าจะโอเคก่อนหน่อยนึง
โอเคกว่าอยู่ค่ะ <laughs> อยู่ที่หนองแวง แต่ตอนนี้หนูหิวข้าวอะไร เดี๋ยวไปถามแม่เพื่อนอีกก่อนนะเพื่อนมีห้องน้ำอีกเนาะ เดี๋ยวหนูไปถามแม่เพื่อนอีกก่อนเมื่อนี้แบบตามหาห้องน้ำได้เลยวันนี้ นี่ค่ะ มาถามแม่เพิ่นมีห้องน้ำอยู่ แล้วบอกว่าอยู่นี่แล้วดีพะนะ ก็ดีจริงนะคะ ในวันนี้กับเช็ดหน้าแต่ไม่ได้ล้างหน้า มันยังไม่ครบแปดเลยอะพ่อพ่อแม่ หนูดูห้องอื่นก่อนเช็คก่อน วันนี้สถานที่แบบคับแคบแล้วค่ะพ่อแม่ แบบมีแค่มีหม่อง เรียกว่า มีที่กางเต็นท์แค่ให้เฉพาะพระเอกกับนางเอกนะคะพ่อแม่ แบบสถานที่แบบน้อยมาก เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะคะ ลูกสาวขออนุญาตขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะ วันนี้เจอกันนะคะ ส่วนหนูก็ไม่น่าได้กางเต็นท์ค่ะ น่าจะได้นั่งอยู่ล่างเวที <laughs> ค่ะพ่อแม่ สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย เบิ่งซีผิวเอาท่านนี้ครบแปดบ๊ายบาย เอาพ่อมันบ่หยุดให้แม่ มีฟอนรอเด้ เอ๊ะ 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 <laughs> ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณที่รับชมจ้า บ๊ายบาย